อ่ะแต่งงานค่ะร่วมอวยพรบ่าวสาวด้วยไม่ตัวอื่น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 นี่ที่กันเราด้วย ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
เดี๋ยว
อะไรนะ
เนี่ยไปใส่
เมียไปไหน
ไอ้ถือไหม
หมูยอ
ไอ้ยืนที่นี่ไอ้ยืนซื่อไอ้ยืนทางไหนยืนทางไหน
หมูยอหมูยออะไร
มันเจ้าแต่งตัวมาถึงทีมงานมานี่ แต่งมางานแต่งมันมานี่ รองเท้าแดงเสือฟ้าเอ้ยแบบรอ เจ้าคือสมกันก็ข่อยแถมมายืนมาเบิ้งมายืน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  หันมาข้างหน้าที่ละหันมาข้างหน้าส่งเก๊กรอเนาะ กูไม่ติดอยากตีนอยากลงไปในเวทีแต่ว่าไอ้กูเอาเพลงอะไรคะคุณจะร้องเพลงอะไร
หมูยอ
นี่มึงคนหรือซูเปอร์แมนเนี่ย พี่ถ้าพี่จะเก๊กหล่อซะขนาดนี้เนี่ยเมียพี่อยู่ไหนคะหนูบอกพี่กี่ทีแล้วว่าให้วางกาวลงนะคะ กูบอกแล้วว่าวางกาวลงนะคะพี่ดูหล่อมากพี่นิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดจับคลอโพสมันหมายไทยหันหน้ามา
ไหมไทย ไหมไทย
อวยพรอวยพร
ลูกแพ้ไหมไทย
จะเฮียนเป็นรุ่นไหนผมคือไม่ค่อยเห็นเจ้า รอไปก่อนบอกคนรอมันอยู่ซื้อกับรอ มุ้ย
ไม่ให้
กูสิเศร้ากินหมูย่อแม่ให้เศร้ากูไปซื้อหาอื่น
เมื่อแล้ว
โอ้ว่าเลยลูกกินมาตั้งแต่หน่อยยันใหญ่จะแต่งงานหรอวันนี้แต่งงานหรอวันนี้
แต่งเลยเหรอ
ยังโมแต่งโอ้กลัวแล้วยังโมแต่งนะคะ
เมียป๋าพี่
ยังเป็นแนวนี้ล่ะ
เมียป๋า
แต่เป็นพ่อหนูยังหยานเจ้าเลยเอา เฮ้ยยังมาจับข่อยยังมาแตะต้องตัวข่อยเอ้ยเจ้าสิจีบข่อยหรือเปล่าเนี่ยถ้าเป็นเนียนถ้าเป็นเนียนใส่เปิดกันไว้มันโป่งหรอบอก หันหน้าไปหันหน้าไปหันหน้าไป หันหน้าไปยังไงยังไง โอ้ตายแล้วกูผู้บอกเป็นตะยานแท้ น้องมีผัวแล้วค่ะพี่พูดเลยนะคะล้อเล่นไหมแกอยู่เป็นรุ่นไหนอ่ะอยู่รุ่นเราไหมพี่แกอยู่กับเราเหรอ
91 91
91 มาได้มาได้มาได้จับข้อกูพอ
เก้าเนี่ย
มาได้มาได้มาได้ไม่สำคัญมันวะไปเจ้าหันไปข้างหน้าพุ่นไม่ยิ่งงามแบบนั้นเป็นบาบอกหันมาหาทอม
GM
ส่งลวงได้นี่ส่งลวง เจ้ากินยาแล้วมั้งนี่ กินยายังพาเราไปกินยาดมยาด้วยนี่ ยาขาดมันบอแล้วคอยพาไปโรงพยาบาล เจ้ายาขาดแน่เลยคุณเอาไปดึงดาวก็บอกห้าเมื่อเบรกก็อยู่ข้างหลังบุญ
กูยังไม่ได้ออก
<laughs> พี่แกชื่ออะไรอ่ะ
หมู
อ๋ออานนท์
โอ้จอย
ชื่อจอยอ๋อชื่อจอย
จอยบอกจอยจอย
ชื่อจอย มึงมาเอาเราไปเดี๋ยวนี้ ไปเจอกับสีมือกีตาร์ข่อยจะสิบอกยังอวยพรบอก
มือเบียดมึงเด็ดนักโหด
มือเบสเลยนะโพดตึบตึบตึบเป็นอย่างที่เห็นมือแนวนี่ตึบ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 เนี่ย บอกหลายเทื่อแหละว่าอย่าเอาเรื่องนั้นมาบอกถึงเวทีกลับไปก่อนใส่แต่นิ้วไปโลกสวยด้วยมือเราลงไปข้างล่าง อย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใคร เป็นยังมือนี้ไอเป็นตัวเอกเนี่ยชูโล่งฟินาเล่
เป็นตัวของตัวเอง
หนูก็ว่าอยู่ไอเป็นตัวเองอยู่ซื้อกับไม่ยกสแตนฟาดปึ้งปึ้ง กูก็นึกว่าผีบ้ากูก็อยู่ข้างล่างคนตัว แต่สิบ่ได้คุ้มค่าตัวสแตนมาฟาดหัวกู กูบ่ไหวเด้อมืออื่นไปต่อห้องเพลงเลี้ยงแม่อีกแหมเศร้าและบ่ โอ้ย ไอ้หูบ่ไอ้เพิ่มความมั่นใจให้น้องแห้งเลยเห็นไอ้ปั๊บกูเป็นท่องตลอดชีวิต
มันยังบ่เศร้า
ยังบ่เศร้าอุ้ย กูรู้แล้วแม่งโรคจิตบ้านเราคือคนนี้แน่เลย พี่เอามือลงไปก่อน หนูไม่โคตรกลัวเลยอะ อะไรเอ่ย
คุยกันว่า
คุยกันว่าอย่าง พนะพนะพนะ
อดทน
เอาไหมเอาไหมเอาซาซาเอาซาซา เจ้าไปทบทวนสคริปต์เจ้ามาก่อนไปจะมาบอกกับผู้อื่นเจ้าไปทบทวนสคริปต์มาก่อนจะเชื่อว่าอย่าง
ว่าเป็นคนตาหัก
เอาเป็นคนตาหักมันเป็นตายานนั่นที่
เจ้าสิบอกว่า
เป็นยังเจ้าเป็นยังเจ้าขึ้นมาใส่นิ้วจะเห็นใครใส่นิ้วบ่
ดมนิ้ว
พอหน้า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  เออ ไปซักเบาอยู่โรงแรมญี่ปุ่นไปจะไปหาซักเบาญี่ปุ่นไปไปแพ้ลูกหลานเจ้าญี่ปุ่นไปเด้อจะไปแพ้ลูกหลานเจ้าอยู่ห้องน้ำพุ่น
ซักว่าบ่เป็น
ซักเบาบ่เป็นบ่ไปตายแล้วเกิดใหม่ไปไอ้ไป ไอ้หมูย่อไม่ให้เป็นบ่
เห็นว่าอย่างนี้ไม่ให้อย่างเดียวนี่
เอาเมื่อกี้เห็นว่าหมูย่อไม่ให้สรุปอีหยังกันแน่นี่เจ้าขายกาวหรือจะระบีเอาดีๆเอาลงไปแล้วนี่เอาลงไปแล้วพ่ออยู่ใส่นี่เอาลงไปว่าเรียนไอ้สิอวยพ่อเนี่ย
โอ้ยยังเบิด แต่ว่า
เอามือลงไปก่อนเอามือลงไปก่อนอยู่สิเอาเป็นแม่เอาเพื่อนเพลงเองมันก็เองนะ เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้จะสิว่าเป็นนักร้องใช่ห้องข่อยบอก โอ้ยห้องครูกันที่สิดีนะสวัสดีค่ะ ผมพบหัวแล้วกันนะ คือมีบาแล้วกันนะไอ้ตั้งซื้อห้องสีธัญญามึงอยู่กี่เว่มาต้องเลยหรอ
จอยเมียมานำเหรอจอย
เออเมียมันนำเหรอจอย
GM
ไม่คอย
เป็นหยังบัดนี้โอ้ยบัดนี้ผมเห็นอย่างนี้ผมห้องเพลงซื่อๆห้องเพลงกับเมื่อเนี่ยบัดนี้
กูผิดอีก
เอออาชีพยังอวยพรบ่าวสาวหุ่น
บอกอะไร
อวยพรอวยพรอวยพรอะไรเลยอวยพรอวยพร
จะบ่าวขึ้นแล้วจะบ่าวขึ้นแล้ว
อันนี้เจ้าสาวมั้งนี่ใช่ไหม เฮ้ยแกอยู่พี่เป็นรุ่นเราเหรอ
จะว่าเขาพา
จะบ้า
ไปกินข้าวอยู่เนี่ย
ไปกินอยู่ไสเอาดีๆกินอยู่อ่างบ่ออกมาเบิ่ง ไปกินอยู่ไสอ่าง
จะว่าถามไปว่าฮักบ่วันนี้
เฮ้ย วันนั้นวันนั้นวันนั้น ไปว่าเราคือไอ้อันนั้นนะรุ่นไผ่แท่นคุณน่ะแท่นทำอ่ะ
มันจะเป็นโดดตึกตาย
เป็น
เอามันตายแล้วเหรอ
บางนี่แหละนี่แหละโดนตึกเดียวนี่แหละ
ปาปาปาสักหน่อยจะไปอยู่กับตึงหนืดแล้วนะคะสักพักหนึ่งนะคะ
คือมาถึงจุดนี้เลยวะ
เออมาถึงจุดนี้ได้กูก็ว่าจังสันละขึ้นมาได้เนาะ ยูซื้อกับว่าเอาสแตนจิมาฝากเอาปิดถ่ายกันมาจังเพลงนี่ แต่เจ้าน่ะใจเย็นหัวใจเย็นมาน่าล่ะผมฟังแต่ต้นจนจบแล้วนี่เจ้าน่ะใจเย็นเอาดีๆเอาดีๆเออทรงผู้รอเนาะ
อยู่ไม่ได้อยู่ให้สุด
น่าจะอยู่ให้สุดพนะมึงถามกูหรือเปล่า ว่ากูอยากอยู่สุดเปล่าพี่เดี๋ยวไปซื้อ KFC ให้เมียอีกโอ้ยนี่ปากอยู่พี่ปากอยู่พี่บักโก้มึงมาเคลียร์ดูดิพวกมึงเป็นผู้ชายจังไหนให้ช่องนี้กูมาเคลียร์กับเราเป็นยังเป็นยัง
ไม่ใช่
เป็นยังมาดิ
ให้มันจริงจัง
จริงจัง เอาผู้สาวมาทำล่ะผู้สาวมาทำแล้วผู้สาวมาทำแล้วขอเสียงปรบมือพี่จ่อยหน่อยนะคะ